สวัสดีค่ะ Agriculture Paradise ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บรบกวนด้วย
ในครั้งนี้พวกเรามากันที่เมืองฮิกาชิคากุระที่มีสนามบินอาซาฮิคาวะค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงเมืองฮิงาชิคากุระกัน
อ่า
ค่ะ
แล้วส่วนผมอยู่บ้านนอกที่เมืองฮิงาชิคาวะซึ่งเป็นเมืองอยู่ใกล้ๆเป็นเมืองที่ผมเที่ยวอยู่หลายหนเหมือนกันนะครับ
อ่า
พูดถึงสนามบินอาซาฮิคาวะก็อยู่ที่ฮิงาชิคาวะนี่
ไม่มีคนถามผมก็ตอบ
ค่ะก็
นานะ
อ๋อนั่นสินะ
ใช่ค่ะ
ครับไม่ใช่ฮิงาชิคาวะแต่เป็นฮิงาชิคากุระต่างหากเล่า <laughs>
อ๋อมีพูดเน็บเอ้ยเหน็บกันด้วยนะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เมืองฮิงาชิคาวะอยู่ใกล้กับแม่น้ำอาซาฮีที่นี่แม่น้ำและความหนาวเย็นไม่มีวันหมดสิ้นดังนั้นการเพาะปลูกผักจึงอุดมสมบูรณ์ดี วิธีการที่ใช้เพาะปลูกก็คือแบบไฮโดรโปนิก
อ้าวละเปิดเลย
เอาล่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ฮะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ยโหแขวนอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้โห อ่า
กลุ่มยุวเกษตรถึงกับตกใจกับการเพาะเลี้ยงแบบไฮโดรโปนิกในครั้งนี้สินค้าพิเศษของฮิงาชิคากุระอาหารจานเด็ดความใส่ใจจากมิซึบะ
ดูเหมือนเพื่อจะอุ่นนะ
อุ่นเหรอคะ
อุ่นน่ะ
เป็นพื้นฮีเตอร์เหรอครับเนี่ย
พบกับอาหารหรูชั้นเลิศที่ขาดไม่ได้ในช่วงปีใหม่ ขบวนพาเหรดอาหารมิซึบะที่ขนตรงมาจากผู้ผลิตเป็นที่พิศวงของทุกคนยิ่งนัก
森崎博之の。
รายการนี้ สนับสนุนรายการโดย เจ เอ Group ฮอกไกโด
それでは
ถ้างั้นจะขอแนะนำกลุ่มยุวเกษตรที่จะไปด้วยกันกับเราครั้งนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดี
จ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
าสวัสดีจ้าดูแข็งแรงกันดีนะเด็กๆ
สวัสดีจ้า
กลุ่มยุวเกษตรในครั้งนี้ได้แก่นัสมิจังผู้ชื่นชอบการอ่านหนังสือไทคิคุงนักเรียนป สาม ผู้ช่ำชองการผูกเงื่อน โซงิสึคุงนักเรียนประถมผู้ชื่นชอบการว่ายน้ำเป็นพิเศษและยูกะจังผู้รักในบัลเล่รวมสี่คน
ยุวเกษตรทุกคนรู้จักคำนี้กันไหมจ๊ะ แต่แต่ การเพาะเลี้ยงแบบไฮโดรโปนิกคำนี้เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมด้วยฟูจิโอซังก็ไม่รู้ด้วยงั้นเหรอคะ
การเพาะเลี้ยงแบบไฮโดรโปนิก
หมายถึงการเพาะโดยใช้น้ำเท่านั้นเหรอฮะ
ถูกต้อง โอ้ถูกต้องโซอิสึคุง
อ๋อใช่แล้วคือการปลูกพืชผลโดยใช้สารอาหารที่เก็บไว้หล่อเลี้ยงเป็นหลักโดยที่เราไม่ต้องใช้ดินในการเพาะปลูกค่ะ
เออ
ปลูกพืชโดยไม่ต้องใช้ดินงั้นเหรอโอ้
ถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้
สุดยอดเลยเนอะ
นั่นสินะ
โอ
อืม
เออ้
ดังนั้นที่นี่เมืองฮิกาชิคากุระจึงเป็นสถานที่ที่ปลูกพืชไฮโดรโปนิกเลื่องลือแห่งหนึ่งของฮอกไกโด
อืม อ๋ออย่างนั้นเองเหรอ
ค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันว่าพวกเขาปลูกผักกันแบบไหน
เออเหรอ
ดีไหมคะ
น่าสินะถ้าตอนนี้จะถามคำถามแบบพื้นๆว่าทำไมฮ๊อกไกโดซึ่งมีพื้นที่มากขนาดนี้ถึงได้คิดเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิก
อืม
การเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิกนั้นมาได้คุณค่าอะไรบ้างอ่าอันนี้ขอโทษนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างเวลาออกอากาศอยู่นะเดี๋ยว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 สิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบิน
อืม
โอ๊ย
ขึ้นแล้ว
ไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
โอ้โห ว้าวสุดยอด้
โอ
อาขึ้นแล้วเย
ลืมเรื่องที่พู่ดตามเครื่องบินไปหมดแล้วอ่ะโอ้ไม่
เราพูดเรื่
้
นะเฮ้ย
องเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิกอ
บ๊ายบ
เราพูดเรื่องเพาะปลูกไฮโดรโปนิกกันอยู่
ยู่นะ
าย
นะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยไฮโดรโปนิก
อ่า
ฮิงาชิคากุระมีประชากร เก้าพันห้าร้อย คน แม้จะเป็นพื้นที่ปลูกข้าว แต่ก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องการเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิก เขาทำการเลี้ยงดูแบบไหนกันบ้างนะ เกษตรกรคุณโคโนะจะมาเล่าให้เราฟัง
เอาละเปิดเลยเปิดเล
อ้าเปิดเล ย
ย
ว้าว
โอ้มีอะไรเหรอทุกคน
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเหรอ
โอ้มะเขือเทศเล็กสินะว้าว
โอ้เป็นไงเทียบกับข้างนอกอ่ะ
อุ่นอุ่นดีค่ะ
อุ่นจัง
อุ่นมาก
เอออุ่นดีนะลำต้นใหญ่มากเลยเนี่
โอ้
ยสุดยอด
จริงด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ไฮโดรโปนิกก็คือวิธีการเพาะปลูกพืชโดยที่ไม่ใช้ดิน ไม่มีดินเป็นส่วนประกอบเลยนะครับ
โอ
อ่ะ
้
อ๋อ
จริงด้วยสิ
เหรอครับเออแล้วนี่ไม่ใช่ดินเหรอครับเนี่ย
ว้าว
อ๋อ นี่เขาเรียกว่า rock wool ครับ
ล็อกวูเหรอครับ
ฮะ
ครับ
หืม
รากของมะเขือเทศจะไชเข้าไปในนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะมีน้ำที่มีสารอาหารเป็นโครงสร้างหล่อเลี้ยงหลัก
เออ
นี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวด้านบนหรือว่าล่างนั้น จะไม่มีดินอยู่เลยนะครับ จะช่วยไม่ให้เสี่ยงต่อการติดโรคหรือว่ามีภัยจากแมลงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ
อ๋อ
โอ
ใช่
งั้นไม่
ก็จะ
้
ใช้ดิน
ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ ป้องกันโรคและแมลงได้ดีครับ
สุดยอด
โอ้แบบนี้ก็ถูกสุขอนามัยกว่าสินะครับ
โอ้แน่นอนสิครับ และนี่ก็เป็น
เออ
ว้าว
เครื่องปรับความเข้มข้นของปุ๋ยตามระยะเวลาที่กำหนดครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆ ซึ่งจะมีส่วนประกอบตามที่กล่าวมานี้อยู่
โอ้ ครับ แล้วแล้วไอ้ไอ้สายนี่เนี่ยมันยาวไปจนสุดตรงโน้นเลยฮะ
โอ้ยก็ไปสุดโน่นเลยล่ะครับ
อ๋อ
ประมาณกี่เมตรได้ครับเนี่ย
จากนี่ไปก็ร้อยยี่สิบเมตรล่ะครับ
ว่ายโอ้โห
ว้าว
<laughs>
ว่ายกันทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับเนี่ย
ครับใช่แล้วล่ะครับ เราจะแยกลงแบ่งเป็นทางซ้ายกับทางขวา
โอ้
เพื่อได้รับแสงแดดเพียงพออย่างทั่วถึงกันหมดเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับอย่างนี้นี่เองนะฮะ
อ๋ออย่างอืม
เออชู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 ได้ยินเสียงอะไรเหรอ
ฮะ ฮะ
เสียงน้ำไหลน้ำไหล
เอ๊ะ
น้ำไหลเหรอน้ำไหลเหรอไหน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 
ใช่ครับน้ำไหลอยู่
น้ำเหรอ
ไหนไหน
ตรงนั้นเลย
ขอดูหน่อย
โอ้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 จริงด้วยที่บอกว่าน้ำไหลไหลไหลอยู่
อ่า
ไหนอยู่นี่อยู่นี่
เออ
นี่
เกิดอะไรขึ้น
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตรงนี้แหละครับ นี่นี่นี่
ให้ความรู้สึกเหมือนกับตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กแล้วเจอดีเลยนะครับมีหยดน้ำกว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะโหก็ได้เรียนรู้อีกขั้นไง
ฉันเผลอกินเข้าไปด้วยอ่ะจะเป็นไรไหมเนี่ย
นั่นดิอยู่กับจังลอง
<laughs>
ฮะ
ชิมอีกสิเผื่อจะมีปาฏิหาริย์อะไรบ้าง
อ้าวอ่ะรับเลย
ได้เรียนรู้ถึงการเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิกกันไปแล้ว ต่อไปก็จะพาไปดูสถานที่เพาะปลูกมิตสึบะของเมืองฮิงาชิคากุระ
เอาล่ะเปิดเล
ไปเล
ย
ว้าวอะไรกันเนี่ย
ย ว้าว
โอ้ยสุดย
โห
สุดยอด
อด
ที่นี่ก็คือมิตสึบะไฮโดรโปนิกนะครับ
สุดยอดอะ ฮะ
โอ้
มิสุบะไฮ
เห็นไหมครับ
โอ้
โดรโปนิกเหรอคะ
มิสบะเยอะขนาดนี้
ใช่
อ๋อ
ยังกับทางทอดยาวไปพระราชวังเลยนะเนี่ย
โอ้จริงด้วยค่ะอย่างกับสวนด้านหน้าเลยอะ
โอ้ยคงงั้นแหละแต่ว่าสวนด้านหน้าไหนอ่ะ
<chuckles>
อ้าวก็ก็สวนด้านหน้าไง
อ๋อโทษทีโทษทีของวังสินะ
<laughs>
เออก็เหมือนสวนที่อยู่ด้านหน้าพระราชวังใน
อ๋อ
อ่
ฝรั่งเศสไงล่ะ
ครับ
า
คะ
ทุกคนเข้ามาแล้วรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ว้างมาก
กว้างนะอยากได้เห็นก็กว้างเลยนะ
อืม
ครับ ในเรือนนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตรได้นะครับ ถ้าจำนวนต้นก็ประมาณสัก หนึ่งแสน ต้นได้เลย
หนึ่งแสนต้น
โอ
ครับ
แส้ดงว่าเรือนพลาสติกหนึ่งหลังมีหนึ่งแสนต้นเหรอครับ
ครับ คือถ้ารวมเรือนเล็กใหญ่แล้วก็มีกว่า ยี่สิบ หลังเลยครับ
เย
อ๋อ
นี่เป็น้เรือนที่มีขนาดใหญ่สุดแล้วครับ ก็น่าจะมีรวมประมาณจำนวนเท่านี้นะครับ
โอ้สุดยอดเป็นตัวเลขที่สุดยอดเลย
ครับ แล้วนี่ก็เป็นแบบแผ่นโฟม
อ๋อ
อ๋อ
ครับนี่
อ๋อ
ต่างจากเมื่อกี้นี่คะ
อ๋อนั่นมัน
อ่า เห็นไหมมันลอยน้ำอยู่นะครับ
เออเหมือนฟองเลย
อ๋อ
ใช
เนี่ย
จริงด้ว่ยอ่ะ
ฮะ
ครับ ข้างในนี้จะทำหน้าที่ลำเลียงปุ๋ยกับออกซิเจนครับ
ฮะ
เพื่อหล่อเลี้ยงมิตสึบะเอาไว้
โอ้เพราะแบบนี้
อ๋อ
นี่
อืมอ๋
เองแ
ครับ
อ
ผ่นโฟมที่ต้องลอยบนผิวน้ำสินะครับเนี่ยโอ
โอ้สุดยอด้อ่ะ
แบบนี้นี่เองอ่ะ
ใช่ใช่แล้วล่ะครับ
อืม
มันลอยอยู่ครับ
เอ๊
ลอยอยู่เหรอ
ครับ ลอยอยู่
ครับ
โอ้น่าสนุกเนอะ
โอ้จริงด้วยพอกดก็ล้มแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
โอ้ยสั่นด้วยสั่นสั่นด้วยโอ้
อ๋อ
เออเนี่ยเนี่ยว่า
ยเป็นแปลงปลูกที่สั่นได้นะครับ
ถ้าพูดถึงระยะเวลาโดยประมาณที่นี่แล้วก็ เราได้ปลูกมาก่อนหน้านี้ประมาณ เจ็ดสิบ วันได้นะครับ
อ๋อเจ็ดสิบวันก็แสดงว่าสองเดือนกว่าก่อนหน้านี้สินะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนก็เก็บเกี่ยวได้ป๊ระมาณครึ่ง
เอะ
โอ
หนึ่ง
้
ครับ
อย่างนี้นี่เอง
อืม
ในหนึ่งปีที่นี่ก็ปลูกหมุนเวียนได้ประมาณสักเจ็ดรอบ
อ๋อฮะ
เฮ้ย
ได้นะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับ
โอ้สั่นแบบนี้ถึงเจ็ดรอบเลยเหรอ
ทั่วทั้งฮิงาชิคากุระ ปริมาณการปลูกพืชไฮโดรโปนิกเพื่อการส่งออกนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ตัน
โอ้ยไม่เบาแบบนี้มากขนาดนั้นเลยนะครับ
เออ นี่มิสบะ
ครับ
เนี่ย
นี่ดูไม่น่าหนัก
เออนั่นสิคะ
โอ้เดี๋ยวนะ
ขนาดนั้นนะ
โอ้ สองร้อยตัน
ในช่วงหน้าเราจะไปเยี่ยมชมร้านค้าขายวัตถุดิบทำอาหารราคาแพง พบกับความลับที่ต้องตะลึง
โอ้
ไหนครับหมู่บ้าน
ต้องเดินเท้าอีกสี่กิโลครับหมอ
ฮะ สี่กิโล เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไม่ไกลแล้วหมอ ไหวไหมหมอ เหนื่อยไหมหมอ ทางที่เรามาวันนี้ดีขึ้นแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย ทางแย่กว่านี้เยอะเลย แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่งเคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
ใครอะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวัสดีครับลุง
หมอมาแล้ว
มีคำถามมากมายเกิดขึ้นกับผม ว่าเมื่อก่อน พระองค์ท่านเสด็จผ่านทางทุรกันดารนี้ได้ยังไง พระองค์ท่านทรงเหนื่อยขนาดไหน พระองค์ท่านจะทรงเหนื่อยไปทำไม แล้วผมก็ได้คำตอบ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือ
ฉลองปีใหม่รับช่องใหม่ฟรี พิเศษสมาชิก True Vision ในระบบจานดาวเทียม รับชมสูงสุด สี่สิบ ช่อง เอช ดี และสมาชิกในระบบเคเบิลรับชมสูงสุด ห้าสิบ ช่อง เอช ดี พบกับช่องใหม่ล่าสุดอย่าง Resh เอช ดี by เอช บี โอ Fashion ที วี อาร์ ที แอล เค บี เอส Entertainment เอช ดี Disney เอ็กซ์ ดี วี ที วี ขอเพิ่มช่องฟรีผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยตัวเองทันทีที่ true vision group dot com หรือติดต่อ True Shop หรือตัวแทน True Vision ในกรุงเทพและต่างจังหวัดใกล้บ้านคุณ หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด รีบทำก่อนได้ดูก่อน
เอาละมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่
โอ้ยสุดยอดแทบไม่ค่อยเห็นดินติดอยู่กับรากเลยอ่ะ
เออ ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะ
อืมดูเหมือนโปร่งใสเลย
โอ้เพราะรากไม่ได้อยู่ในดินก็เลยขาวเลยนะ
โอ้โหนี่ฉันชักอยากกินรากดูเหมือนกันนะเนี่ยเออ้น่ากิน
โอ
มันก็น่าอร่อยดีนะ
<laughs> หัวหน้า <laughs>
น่าอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อืม
อ่าลองดู อ่าเป็นไงไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
<laughs>
เออ ที่แคบๆก็สามารถปลูกมิสบะได้ขนาดนี้เนาะ
โอ้สะอาดดีจัง
เอาละจัดการเลย
โอ้
เปิดเปิด
ง่ายจังเลยแทบไม่ต้องออกแรงเลย
โอ้ยสุด
นั่นน่ะ
นะคะ
ยอด
สิ
ว้า
แค่ใช้สองนิ้วเองนั่นเนี่ยนึกออกมา
ว
โอ้
ได้เลย
แบบนี้เองโอ้ยมันรู้สึกแบบนี้เองอะนะ
เอ๊ะ
สุดยอดครับเก็บเกี่ยวง่ายแบบนี้นี่เองถอนง่าย
โอ้ใช่จริงด้วยสินะ
โอ้งั้นก็ให้ยุวเกษตรของเราลองเก็บดูบ้างไหม
เออเป็นไง
โอ้ยสุดยอดยอดเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะ อ่าดึงแล้วสะบัดหน่อย
อ๋อ ไหนโชว์ตากล้องหน่อย
อ่าโชว์หน่อยเอาขึ้นมาเยอะกว่านี้หน่อยอ่า
ว้าว
อ้าวแล้วก็สะบัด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 
อ๋อสะบัดหน่อยสะบัดหน่อย
อ่า
สะบัดสะบัด
<laughs>
สะบัด
ง่ายสุดเลยนะยุวเกษตรลองทำดูสัก
ครับ
โอ้ยมันคล้ายๆฟองน้ำติดอยู่อะมี
ปีเก็บเกี่ยวง่าย
ใช่สุด
ฟองน้ำ
เออคล้ายๆกับ
ยอดใช้แค่สองนิ้วเองด้วยอ่ะ
เออมีฟองน้ำติดอยู่ด้วยนะเออฟองน้ำอะไรอ่ะ
อ้อจริงด้วยค่ะ
ครับ
โอ้
เป็นฟองน้ำเหรอครับเนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ <laughs> ฟ
<laughs>
ผมกะจะกินตอนนี้แล้วนะเนี่ย
องน้ำครับ <laughs> จะหว่านเมล็ดเอาไว้ข้างบนนี้ครับพองอกได้ระดับหนึ่งก็เอามาปลูกต่อบนแผ่นโฟมที่เตรียมไว้
อืม อ๋อก็เลยต้องติดอยู่ตรงนี้สินะครับ
ใช่
อ๋อ
เราใช้แทนดินครับ
อ๋อ
ก็สำหรับเพาะเลี้ยงตอนเริ่มต้นนะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองฮะ
ครับเพราะเหตุนี้แหละครับ
ทีนี้ก็ นำกลับมาสินะครับ
ค่ะ
โอ้เย็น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 โอ้เย็นเย็นเย็นโอ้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 แนะนำแนะนำแนะนำโอ้โอ้สุดยอดเย็นรากของมิสบะมันผ่านตรงหน้าไปเลยอ่ะ
อ่า อะไรอะไรเป็นไรอะไรเป็นไรเป็นไรเฮ้ ย <laughs> กินทั้งสดๆแบบนี้เลยเอาเลย
ครับ
เอาแล้วทานแล้วนะ
ลุยเลยอ่า
เอาแล้วนะครับ อืม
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 ว้าว
เที่ยวเลยอ่ะ
อืม
เป็นไงครับ
อืม
อร่อย
เออเออ
อื
หย่อย
มกลิ่นก็ดีด้วยอ่ะอืม
อ๋อ
รสชาติดีสุดๆเลยละเนี่ย
มองสึเกะมาแล้วครับ เมืองฮิงาชิคาคุระ มีพื้นที่ทำการปลูกมิซึบะเป็นอันดับหนึ่งของฮอกไกโด ว่าแต่ทำไมที่เมืองฮิงาชิคาคุระ ถึงได้มีความอุดมสมบูรณ์ในการปลูกพืชไฮโดรโปนิกได้
คือเมืองฮิงาชิคากุระนี่แต่เดิมนั้นมีการพัฒนาทางด้านการเกษตร โดยปลูกข้าวเป็นพืชหลักครับ แต่นับจากปีโชวะที่ สี่สิบเก้า ได้เข้ามาเป็นโครงการต้นแบบปลูกพืชผักฤดูหนาวของเมืองฮอกไกโด มีพื้นที่ทำการเพาะปลูกถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตรสำหรับปลูกพืชในเรือนกระจก โดยใช้เรือนกระจกเพาะปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก โดยเริ่มจากการเพาะปลูกมิตสึบะแบบไฮโดรโปนิก ปัจจุบันนี้มีพื้นที่เพาะปลูกถึง สามหมื่นสี่พัน ตารางเมตร โดยปลูกผักกาดหอม มะเขือเทศเล็ก ไควาเระไดกง เพื่อออกจำหน่าย
ที่จริงแล้วการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกนี้ ตามประวัติศาสตร์มีการปลูกที่เมืองฮิงาชิคาคุระนี้ มากว่า สามสิบ ปีแล้ว ด้วยความพยายามที่ผ่านมาทำให้เราได้ทานผักอร่อยไม่จำกัดฤดูกาล
นี่คืออะไรเหรอครับเนี่ย
เออที่นี่ก็เป็นที่รวบรวมมิซึบะเพื่อการจะส่งสินค้านะครับ
ที่จะส่งสินค้า
เหรอคะ
ครับใช่
ที่สำหรับนำมารวบรวมเพื่อจะส่งต่อไปว่างั้น
ครับ
โอ้
โอ้โห
ย
เต็มไปหมดเลย
คนเยอะจัง
อ่า
อ่
เลย
ครับเยอะเลย
าขอรบกวนด้วยนะคร
อ๋อขอโทษที่
สวัสดีค่
ับ
รบกวนนะครับ
ะ รบกวนด้วยนะคะโอ้ย
ว้า ว
ว้าวสุดยอดอ่ะโอ้ยมีคนทำงานกันเต็มไปหมดเลย
มิสุบะที่เก็บมาได้
โอ้โห
ว้าว
อ๋อครับ แบบนี้เองนะฮะเวลาที่จะขายก็จะเอามารวมกันไว้ที่นี่นั่นเอง
อ๋อใช่แล้ว
อ๋อ
นะ
ล่ะครับถูกต้องเลยครับ
เอ๊ะ
และตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ตัดรากที่เหลือให้มันสั้นลง แล้วก็ตกลงมาจากเครื่องจักรตรงโน้นนะครับ
โอ้
ส่วนที่ตัดไม่หมด ก็จะให้คนใช้มือดึงออก แล้วก็นำมาชั่งน้ำหนักเป็นกรัมเพื่อบรรจุกล่อง แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาเป็นกล่องๆนะครับ
โอ้
โอ
อืม
้
ดูงานแล้วเป็นไงบ้าง
มือไวมาก
มือไวมาก
นั่นสิไวมากเลย
มือไวฮะ ใช่
ครับ
อืม
โอ้
โอ้โห
อ๋อแล้วก็ออกมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โหสวยงาม
นี่ไง
โอ้สะอาดและสดใหม่จัง
พิถีพิถัน
โอ้ยเต็มเลย
เลย ว้าว
โอ้ มิสบะที่ปลูกจากฮิงาชิคากุระนี้เป็นแบบไฮโดรโปนิกทั้งหมดเลยเหรอคะ
อ๋อก็มีอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นมิซึบะชนิดขาวนุ่ม ใช้สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เป็นสินค้าพิเศษ
อ๋อมิสึบะชนิดขาวนุ่ม
ใช่
ถ้าพูดถึงขาวนุ่มก็เคยเห็นในต้นหอมนะครับ
นั่นสินะครับ
มิสบะก็มีแบบนั้นเหรอครับ
อ๋อ ก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน
ด้วยเหตุผลนี้เอง เราจึงออกเดินทางไปดูวิธีการเพาะปลูกผักอีกชนิดหนึ่งนอกเหนือจากมิซึบะ ว่ามิซึบะขาวนุ่มนั้นจะมีการเพาะปลูกแบบไหนกัน โดยเกษตรกรคุณคิชิโมโตะจะมาเล่าให้เราฟัง
ก่อนอื่นมีอะไรที่แตกต่างกันครับ
ก่อนอื่นก็มิซึบะขาวนุ่มก็ มีความหมายตรงตัวตามนั้นนะครับ
อ๋อ
ทั้งนุ่มและขาวครับ พอมันยาวขึ้นก็จะมีลำต้นที่อ้วนและก็ขาว นอกจากนี้ก็มีความนุ่มมาก พอลองทานดูจะรู้สึกได้ถึงความกรอบอยู่บ้าง นี่แหละครับมิซึบะขาวนุ่ม
แล้วนี่มันอยู่ระหว่างการเพาะเลี้ยงหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ พอถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวานี้ก็จะยาวออกมาประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรได้ครับครับ
สี่สิบเซนเหรอ
เออแล้วต่อจากนั้นก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วสินะครับ ขนาดประมาณที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ดูไม่ต่าง
ช่วง
อืม
จากสนามหญ้า
ตอนนี้เลยนะฮะ
เราไม่ค่อยเห็นมิสบะแบบนี้เท่าไหร่เลย
ครับ
ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ
นะคะ
เออครับมิซึบะขาวนุ่มเนี่ยเราจะปลูกเฉพาะที่สั่งสำหรับใช้ช่วงปีใหม่เท่านั้นนะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อถ้างั้นก็คงต้องปลูกแค่รอบเดียวสินะครับ
ครับ
ใช้เวลา
ใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วงหนึ่งปีกับสิ่งนี้ก็ต้องดูแลอย่างระมัดระวังเลยสินะครับ
ครับ ครับต้องดูแลอย่างทิ้งไม่ได้เลยล่ะครับ
อ๋อแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับรู้สึกสงสัยว่าไอ้เนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ยฮะ
อ๋อเนี่ยเหรอครับท่อลมร้อนครับเนี่ยครับ
ท่อลมร้อนเหรอ
ครับลองเปิดเครื่องดูไหมล่ะครับ
อะอะอะไรกันเนี่ยท่อลมร้อนเหรอ
อ่างั้นรอเดี๋ยวนะครับอ่ะ
โอ้
ว้าว
ยอะไรกันเนี่ยโอ้พอง
<laughs> เป็นไงครับ
โอ
เลย
้
ขออีกสักอึดใจ
มีลมอุ่นๆออกมาด้วย
นะครับ
ครับ จะมีลมอุ่นๆออกมานะครับ โดยแต่ละแห่งจะมีรูเปิดอยู่ครับ
เอ
เอ่อไม่ได้กลิ่นของอบเชยเลยหรือไงครับเนี่ย
๋ อ๋อได้สิตลอดเลยตอนนี้ด้วย
อะ เอ่อตอนนี้รับรู้แล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่าครับผมครับ
อ่า คือภายในท่อนี้จะมีกลิ่นของอบเชย
โอ
อ่าอ่ะ
อยู่ด้วยครับ
้
เพื่ออะไรฮะแมลงฮะ
ก็แมลงครับ กลิ่นของอบเชยก็เป็นจำพวกเดียวกับสมุนไพรซึ่งแมลงแล้วก็แบคทีเรียจะไม่ชอบ
อ๋อ งั้นนายก็เลยรู้สึกไม่ชอบด้วยสินะใช่ไหม
โอ้ใช่ๆตั้งแต่เข้ามานี่รู้สึกทรมานอยู่เหมือนกันนะมึนๆนะไม่ใช่แบคทีเรียซะหน่อยโธ่
นายเป็นแมลงใช่ไหมเนี่ย อ่ะนายไม่ชอบใช่ไหม เออ
ประมาณวันที่ ยี่สิบ เดือน หก อาจจะก่อนหลังเล็กน้อย จะทำการหว่านเมล็ดลงบนแปลงพอหว่านเมล็ดแล้วก็จะใช้สปริงเกิลฉีดน้ำไปเพื่อให้เจริญเติบโต วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ ก่อนหลังเล็กน้อยนะครับ พอมิตสึบะที่เริ่มโตขึ้นบ้างแล้วก็จะทำร่องน้ำให้ร่องน้ำท่วมมิดรากเลยครับ เพื่อไม่ให้รากมันแห้งทิ้งไว้ในแปลงแบบนี้ วันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด ก่อนหลังเล็กน้อย ช่วงนี้เองมิตสึบะจะยาวพอที่จะตัด แต่เดิมทีจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ มีลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำมาเรียงในโรงเรือนนี้ให้ชิดกันนะครับ
เอ๊ะ
ถ้าเราหว่านเมล็ดโดยตรงที่นี่มันก็จะไม่ได้ความถี่ขนาดนี้ในการปลูก เพราะงั้นเราจึงปลูกลงในแปลงก่อน แล้วก็ ให้สารอาหารอย่างเต็มที่ จากนั้นก็ จะย้ายมาที่นี่นะครับ โดยหล่อเลี้ยงรากเอาไว้ด้วยสารอาหาร จนกว่าจะได้มิตสึบะที่ต้น
ก่อนอื่นจะปลูกจากข้างนอกก่อนนะจนกว่าจะมีรากจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาปลูกที่นี่จนกว่าจะได้ต้น
อ้วนขึ้นมาครับ
โอ
หอมขาวนุ่มม
้
อ๋อไม่ใช่ครับ
า
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
อ่าฮะยังไง
อาจารย์เนี่ยน
อ่า
ไม่ใช่ต้น
ะ
อ๋อ
หอมมิตสึบะครับมิตสึบะ
จุดสำคัญด้วยสิ
ลาละ
ในช่วงต่อไป จะได้พบและตะลึงกับขบวนพาเหรดของผู้ผลิตแต่ดั้งเดิม
เราจะมาทำอาหารที่ใช้มิสบะจากเมืองฮิงาชิคากุระกันค่ะ
เอาเลย
ผู้ที่จะมาสาธิตก็คือกลุ่มสตรี เจ เอ มิยาโกะซัง รบกวนด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ารบกวนด้วยครับ
ส่งตรงจากผู้ผลิต มาดูการสอนทำอาหารดั้งเดิมที่ทำจากมิตสึบะกัน
ฮะ
ตั้งใจว่าจะทำน้ำผลไม้ที่ทำมาจากมิตสึบะนะคะ
ฮะฮะน้ำมิสุบะเหรอ
โอ้
ฮะ
ฮะ
เอาไงฮะ
ดูท่าที
จะขมไหม
ฮะขมมาน้ำผักเหรอ
ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เลยนะ
เป็นน้ำผักเหรอ
เอ๊
ขมแน่เลย
ท่าทีแปลกๆนะเนี่ยฮะ
น่าน่าสินะอ่าไม่ค่อยเท่าไหร่เอาละลองดูลองดูไม่เป็นไร
ฮะ น้ำผลไม้สีเขียว
นะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือวัตถุดิบใช่ไหมครับที่บอกว่าจะทำน้ำมิสุบะแล้วแล้วนี่นี่คืออะไรครับเนี่ย
มีใส่แอปเปิลด้วยค่ะ
โอ้แอปเปิลเองแหละไม่ว่าดูยังไงก็เหมือนชีสเลยนะ
คงไม่ใส่ชีสหรอกมั้ง
ดูเหมือนชีสเลยอะ
งั้นก็คงเป็นชีสฟองดูแล้วละมั้งครับอาจารย์
อ่า
ก่อนอื่นช่วยเอาเลมอนที่ผ่าไว้วางลงบนนี้ แล้วก็ค่อยๆกดลงนะคะ
อ๋อออกแรงกดด้วยอ๋อ
ค่อยๆค่ะ
โอ้
ค่ะ
หมุนได้ดีเลยว้าวเอาละเอาละ
ออกแรงกดด้วย อ่ะลองบิดด
อ๋อ
โอู้
ดีค่ะ กดแล้วก็หมุนไปด้วย กดแล้วหมุนไปด้วยนะคะ
น้ำมาหรือยัง
น้ำออกมาเยอะเลย
อ่าอย่างนั้นล่ะ
อ่าพยายามเข้าพยายามเข้า
ค่ะ
พยายาม
ออกเยอะเหมือนกันนะ จะได้ลิ้มรสที่ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ
รสที่ซ่อนอยู่
ค่ะเติมน้ำนิดหน่อยไม่ต้องหมดแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ
น้ำครึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ก่อนอื่นก็ครึ่งเดียว
ใส่แอปเปิ้ลลงไป
เออ
ใส่แอปเปิ้ล
ด้วยสายตาสินะครับแบบนี้ แบ่งก้านกับใบให้พอๆกันนะอ่ากากา
ดีแล้วดีแล้ว
เอาละทีนี้ก็เปิดสวิตช์ได้โอ้โหได้ทียังได้ทียังได้ทียังเอายังเอายังได้ยัง
ได้ยังได้ยัง
อ่าอ่าโอเค
โอ้สวยจัง
ดูสีแล้วไม่ค่อยค่อยดีนะ
สีท่าไม่ค่อยดีนะ
ไม่ดื่มแล้วรสดีออก
หลังจากนั้นก็ค่อยๆเติมวัตถุดิบ ใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วเอาเข้าเครื่องปั่นอีกครั้ง เป็นอันเสร็จสมบูรณ์สำหรับน้ำมิซึบะ
เออว้าวดูน่าสดชื่นสุดๆเลย
สีสวยจังเลย
นะ
อืม
โอ้โหไหลพลักๆเลยโอ้โหไหลพลักๆพลักๆเลยอะไรเนี่ยพอเทลงก็รู้สึกยังกับจะไหลตกมาเลยอะนะ
รู้สึกได้ถึงเนื้อผลไม้เลยนะครับ
เอาละ
ทีนี้ก็แก้แบบนี้แล้วดูสวยดีนะครับ
น้ำมิซึบะครับ
เย่สำเร็จแล้ว
รสชาติที่โดดเด่นของมิซึบะว่าแต่มิซึบะนี้มีสารอาหารอะไรบ้างนะ
มิซึบะและไควาเรไดกงนั้นมีส่วนประกอบจากคุณสมบัติพิเศษทั้งกลิ่นและรสชาติ มีวิตามินซีจำนวนมากนะครับ รวมถึงเกลือแร่จำนวนมากด้วยเช่นกัน ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ก็จะเหมือนกับผักทั่วๆไป ซึ่งทั้งสองอย่างมักจะไม่ได้ทานในปริมาณมาก ตัวอย่างเช่น กรณีของมิซึบะมีคุณสมบัติพิเศษที่กลิ่น จากการค้นคว้าส่วนประกอบของกลิ่นในปัจจุบัน ผลการวิจัยพบว่าจะช่วยฟื้นฟูความเมื่อยล้าและลดความตึงเครียดได้ครับ
อย่างนี้นี่เอง มิซึบะมีบทบาทหน้าที่อย่างดีเยี่ยมในอาหาร เป็นผักที่อุดมไปด้วยสารอาหารสินะ
งั้นเราทานน้ำผักนี่กันเลยดีกว่า ทุกคนดูจะกลัวกันอยู่นะ รสชาติจะเป็นยังไงเนาะอ้าวงั้นก็ชนแก้วเลย
ชนแก้ว
บึกบึกโอ้โหโอ้รสกลมกล่อมเลย
อร่อย
อืม
สดชื่นมาก
อืมนี่มิสบะนี่รสชาติดีนะ
เข้ากันดีเลยนะคะกับแอปเปิ้ล
รสชาติติดอยู่ที่ริมฝีปากเลย รู้สึกทั้งรสชาติอร่อย แล้วก็หายใจได้อย่างสดชื่นเลยล่ะ
อร่อยมาก
อืมกินให้หมด
รู้สึกไม่ต่างจากกินแอปเปิ้ล
เออคิดต่างเหมือนกันนะ
โอ้คิดแตกต่างกัน
กลมกล่อม
เออนั่นสินะ
ได้รสของแอปเปิลอย่างเต็มเปี่ยมเลย โอ้แล้วโซกิสึล่ะหืม
ฮะ ดื่มหมดเกลี้ยงเลย
ชอบป่ะ
อืม
อืมฮะ
อ่ะเป็นไงบ้าง
คิดแต่ว่าเหมือนกับกินแอปเปิลเลย
อ้าวเหรอไม่รู้สึกส้ดชื่นราวกับช่วงปีใหม่บ้างเหรอ
โอ อืมปีใหม่
เออรู้สึกเหมือนสุขสันต์ปีใหม่
โอ้ใช่
รู้สึกนึกถึงรสชาติอร่อยนะ
<chuckles>
อ่ารู้สึกงั้นหรือเปล่าอ่ะ
เออ
อ่าวันนี้ปีใหม่สดชื่นอะไรเงี้ย
นั่นสินะ
เรื่องแบบนั้นไม่ค่อยเข้าใจ
โอ
ไม่เข้าใจหรอก
้ ขนาดผู้ใหญ่เองก็ไม่เข้าใจถึงสุขสันต์ปีใหม่ก็มีนะ
อืมไม่เข้าใจความหมาย ใช่
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะเอา
ขนมเนี่ยไม่รู้หรอกไม่รู้ ไม่รู้หรอกอืม
งั้นเราไปลองอาหารกันดูบ้างนะทุกคน
ค่ะ
นี่คืออะไรรู้หรือเปล่า
อะไรอะ
ฮารุมากิ
อ๋อรู้ด้วยนะ
กิ
ก็ฮารุมากิแล้วนะ
แบบแป้งบางอะ
แป้งบางแป้งบางเออนั่นสินะเปลือกห่อบางนะ
<laughs> หมอสังเกตใกล้ๆดูอีกทีสิ อ้าวดูใกล้
นามะฮารุมากินะคะ
นามะฮารุมากิเหรอครับ อ๋อนี่คือยังไม่ได้เอาไปทอดนะนะก็เลยเรียกว่านามะฮารุมากิ
ๆเอ๊ะ
อืม
อืมอร่อยนะเมื่อพูดถึงนามาฮารุมากิแล้วก็คิดถึงตอนไปกินอาหารเวียดนามเลยนะแต่พอเอามาทำแบบนี้แล้วเออไม่ใส่ผักชีด้วยก็ได้กลิ่นหอมนะครับ
อืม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  อืม ภายในนี้นะนอกจากมิโซบะแล้วก็ยังมีใส่อีกหลายอย่างเลยนะเนี่ยเพียบเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
นี่แตงกวา
โอ้ผักกาดหอม
ผักกาดหอมแล้วก็ปูอัดเหรอฮะ
ค่ะ ใส่ด้วย
โอ้
ใส่ชีสด้วยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วใช้แฮมห่อหรือจะใช้แผ่นข้าวเจ้าห่อก็ได้สินะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
โอ้ยส่วนผสมเพียบเลย
นอกจากนี้ก็จะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับแทนไปเลยนะฮะ
ค่ะเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
โอ
ก็เลือกสนุก้ได้หลายแบบ
ไม่รู้สึกว่ามิสบะจะขมเลยสักนิดกรอบดี
โอ้นั่นสินะ
ก็มีรสชาติหลากหลายที่น่าสนใจดี
โอ
โอ้
นั่นสิน้ะ
โอ รู้สึกเกินคาดอยู่เหมือนกันนะคุณมิยาโกะก็เธออย่าเผลอละกันนะ
<laughs> อืมอย่างกับนักวิจารณ์อาหารเลยอะ
<laughs> อืม
ว้าวว้าวมีข้าวผัดด้วยนี่ก็ใส่มิโซบะเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
อ๋อข้าวผัดมิซึบะงั้นเหรอ
โอ้สีสวยจังเลยนะ
โอ้เอามาคลุกเคล้ากับข้าวแล้วก็ผัดเหรอครับ
โอ้เนาะเนาะเนาะ
สวยจัง
ค่ะค่ะใส่ลงไปด้วย
โอ้โห หิว
ว้าว
ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ
โอ้
อืม
ไม่ได้กลิ่นมิสบะเลย
อ้าวไม่ได้กลิ่นมิโซบะเหรอ
อืม
แล้วรู้สึกถึงความกรอบอยู่ไหม
ก็มีบ้าง
อ๋อมีงั้นเหรอ
การที่พวกเด็กๆไม่รู้สึกว่าเป็นผักเลยนั้นก็เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบผักนะครับ
อืมอร่อยอืมพูด
ใช่
นะ
ไปพูด
ค่ะ
พอ
ไปกินอยู่
แบบนี้
ใส่เข้าไปแล้วทำให้ได้สารอาหารเพิ่มมาก
จะทำให้ทานง่าย
เออ
ขึ้นด้วย
ขึ้นด้วย
อืม
ด้วยเหตุผลนี้เอง
ทานอาหารกันมาตั้งนานแล้วพูดถึงมิโซบะนี่มันดูเป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันที่ทานนะแต่ว่านี่สามารถนำผักเขียวมาทำเมนูได้มากขนาดนี้ดูเด็กผู้ชายไว้นะทานกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ซัดกันใหญ่เลยนี่ถ่ายไม่ได้นะตอนทานอยู่เนี่ย
อืม <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมเขาห้ามถ่ายเนาะ
อืมใช่
ไม่มีรสขมของมิสบะเลย
โอ
โน้
อืม
มิสบะไม่มีรสอะไรเลย
<laughs> ไม่มีเลย
<laughs>
ขำอะไรเนี่ยฮะขำอะไร
อืม
อืมอืม
มิยาโกะซังถ้าอาหารดีไม่ใช่มิซึบะก็อาจจะดีก็ได้นะคุณมิยาโกะนะ
<laughs>
แต่ว่าไม่ใช่เพราะนี่คือมิสุบะ
ว่าไง
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
มิสบะเนี่ยเต็มไปด้วยสารอาหารเลยนะ
โอ้นั่นน่ะสินะ
อืมมาแล้วสินะไม่ยอมออกมาโชว์ด้านหน้าเก็บเนื้อเก็บตัวดูเป็นผักที่เหมือนกับผู้หญิงเมืองเฮิงาชิคากุระเลยนะเนี่ยเนาะ
อืม อืม ฮะ
อืมกินต่อหิว
สรุปได้ด้วยการบังคับ
อืมอืมอืม หิวหิวหิวอย่ายุ่ง
<laughs>
ถึงเวลาส่ง keyword เพื่อรับของรางวัลแล้วครับ สัปดาห์นี้คือนี่ครับ
สิ่งที่อาหารปีใหม่ขาดไม่ได้ มิสบะที่กรอบอร่อยและไควาเละไดกง มาในเซตพิเศษจัดเป็นชุดของขวัญสำหรับสิบท่านค่ะ
ท้ายรายการจะโชว์ keyword ไว้ให้เห็น ให้เขียน keyword นั้นลงในไปรษณียบัตรส่งมาตามที่อยู่นี้ หรือท่านที่ใช้คอมพิวเตอร์ให้สมัครจากแบบฟอร์มและติดตามผลจากโฮมเพจของรายการค่ะ
ต้องชิงของอร่อยสำหรับปีใหม่นี้ไปให้ได้นะครับ
ผู้ชมทุกท่านรีบส่งเข้ามานะคะ
สุดท้ายนี้ขอเชิญ พี อาร์ จาก เจ เอ ฮิงาชิคากุระครับ
เจ เอ ฮิงาชิคาคุระตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางของคามิคาวาบงชิได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นโยชิดะโซนชั้นนำของจังหวัด ปัจจุบันเป็นแหล่งรากฐานการเกษตรผลิตข้าวบริสุทธิ์ในพื้นที่ลุ่มดอนและชานเมืองค่ะ ขอเชิญนะคะ มากันได้เลยค่ะ เจ เอ ฮิงาชิคากุระสนับสนุนการผลิตข้าวที่มีรสชาติดีและส่งขาย ปลูกผักปลอดสารนอกพื้นที่และสินค้าอื่นๆอาทิหัวหอมเล็กมะเขือเทศเล็ก ผักโขมหน่อไม้ฝรั่งเขียว ทุกท่านลองทานดูกันนะคะ
ทุกท่านลองทานกันดูนะคะ
Agriculture Paradise สัปดาห์หน้าพบกับงานเทศกาลเนื้อ ตื่นเต้นกับเนื้อวัวชิ้นเอก โอฮกคุ แล้วก็ไก่งวงสำหรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดี ติดตามชมนะครับ
รายการนี้สนับสนุนรายการโดย เจ เอ Group ฮอกไกโด
お送りしました。